สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ DK Auto Review ช่องของเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวเจาะลึกทุกรายละเอียดเพื่อให้คุณได้ข้อมูลครบถ้วนก่อนตัดสินใจ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ Toyota Fortuner 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีสุดล้ำและสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิม Toyota Fortuner 2026 ถูกออกแบบมาให้ดูหรูหราทรงพลังและตอบโจทย์ทุกการขับขี่ตั้งแต่ภายนอกที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง โคมไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมพร้อมระบบไฟหน้าอัตโนมัติช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ กันชนหน้าดีไซน์ใหม่เสริมความดุดัน ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่เพิ่มความสปอร์ต ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ให้ความรู้สึกปราดเปรียวขึ้น มาพร้อมกับล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 20 นิ้วที่เสริมความโดดเด่นมือจับประตูแบบโครเมียมช่วยเพิ่มความหรูหรา กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบเลดส่วนด้านท้ายรถมาพร้อมกับไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่มีความเรียวบางและดูทันสมัย สปอยเลอร์หลังให้ความสปอร์ตขึ้น รวมถึงกันชนหลังที่ออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและทรงพลัง Toyota Fortuner 2026 ไม่ได้โดดเด่นแค่ภายนอกแต่ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการอัปเกรดให้หรูหรามากขึ้น เริ่มจากการใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ให้สัมผัสพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศช่วยให้การเดินทางสบายยิ่งขึ้น คอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัย ติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบหุ้มหนังสามารถควบคุมระบบเครื่องเสียง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้อย่างสะดวก แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับการแสดงผลได้ ระบบเครื่องเสียงจาก JBL พร้อมลำโพงรอบคันช่วยให้การเดินทางสนุกและเพลิดเพลินมากขึ้น ระบบปรับอากาศเป็นแบบแยกโซนซ้ายขวาพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ด้านเทคโนโลยี Toyota Fortuner 2026 มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยขั้นสูง Toyota Safety Sense ซึ่งประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเตือนมุมอับสายตารวมถึงกล้องรอบคันช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น ขุมพลังของ Toyota Fortuner 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัตโนมัติที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน มีโหมด Eco เพื่อการประหยัดน้ำมัน และโหมดสปอร์ตเพื่อการขับขี่ที่เร้าใจมากขึ้น ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็นแบบ four link พร้อมคอยสปริง ทำให้การเกาะถนนดีขึ้นลดแรงกระแทกเมื่อต้องขับขี่บนถนนขรุขระ Toyota Fortuner 2026 ยังเพิ่มเทคโนโลยีการเชื่อมต่ออัจฉริยะ เช่นระบบ Toyota Connected ที่สามารถเชื่อมต่อรถเข้ากับสมาร์ทโฟนได้ สามารถตรวจสอบสถานะของรถสั่งล็อกหรือปลดล็อกรถผ่านแอปพลิเคชัน รวมถึงระบบนำทางที่อัปเดตข้อมูลแบบเรียลไทม์ช่วยให้การเดินทางสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้โดยสาร โดยเพิ่มฟังก์ชันอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่นประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ kick sensor ที่สามารถเปิดปิดได้โดยใช้เท้าแตะใต้กันชนหลัง เบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบออโต้โฮลที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองสะดวกมากขึ้น รวมถึงระบบ Start Stop Engine ที่ช่วยประหยัดน้ำมันขณะจอดติดไฟแดง สำหรับราคาของ Toyota Fortuner 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1.5 ล้านบาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก โดยยังคงเป็นรถ SUV อเนกประสงค์ที่ให้ความคุ้มค่าทางด้านสมรรถนะความปลอดภัยและความหรูหรา Toyota Fortuner 2026 ถือเป็นหนึ่งในรถ SUV ที่น่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้ ด้วยการออกแบบใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการเดินทางไกล หากคุณกำลังมองหา SUV ที่มีความหรูหราแข็งแกร่งและเต็มไปด้วยฟีเจอร์ที่ทันสมัย Fortuner 2026 เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณชอบรีวิวนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง DK Auto Review เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม